สวัสดีออย
อ่ะโปรแจ็คว่าไงคะ
อ่า ออยซ้อมอะไรอยู่เนี่ยซ้อมชิปใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อซ้อมชิปอะไร chip and run เหรอฮะ
ใช่ใช่ chip and run ธรรมดาเนี่ยแหละ
อืมแล้วออยซ้อมแบบไหนเนี่ย
อืม ก็
มีรูปแบบการซ้อมยังไงบ้างอ่ะ
หลักๆแล้วก็คือเราก็โอเคเราก็วางแนวแล้วก็ซ้อมเข้าหลุม
อือฮึ อือฮึอือฮึ
เออห้าสิบลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
อืมอืมอืมนี่คือรูปแบบการซ้อมของออยไม่ว่าจะเป็นลูกชิปหรือว่าลูกตีหรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหม
ซ้อมชิปอืม อ่าใช่ก็ซ้อมที่เดียวแล้วก็
แล้วถ้าเกิดเป็นลูกตีอ่ะ
ลูกตีลูกตีก็ซ้อมแล้วแต่อะแล้วแต่ว่าซ้อมเข้าหาเป้าหมายหรือว่า
อืม อืมอืม
หรือว่าซ้อมแบบเทคนิคอะไรเงี้ยเออแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนสักเท่าไหร่
อืมอืม อืมอืม
แล้วโปรเจกต์มีวิธีการซ้อมยังไงหรอเธอเธอซ้อมเธอซ้อมยังไงดีกว่าเอาง่ายๆเออ
อ๋อ ของเราเหรอ ของเรามีวิธีการซ้อมทั้งหมดสี่ stage สี่รูปแบบ
สี่ stage เลยเหรอ
สี่ stage เลย
งั้นมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็ปกติอะเวลาเราจะซ้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตีก็ดีการซ้อมลูกสั้น short game หรือพัตเนี่ย
เอ อ
ก็ควรจะมีทั้งหมด สี่ รูปแบบ รูปแบบแรกเราจะเรียกว่า block practice
เออ
รูปแบบที่ สอง ก็จะเป็น mini block practice รูปแบบที่ สาม random practice รูปแบบที่ สี่ competition practice งงไหม
แม่งหัวหัวหัวกูบล็อกกันหมดแล้ว <laughs> เรื่องอากาศแม่งร้อนๆเนี่ยหัวบล็อกกันหมดแล้วโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
เออ อ่า
ไล่ลำดับใหม่ก็คือว่าแจ็คซ้อมแบบสี่ stage
ครับ
stage แรก
อืม
block practice อธิบายให้ฟังหน่อย
block practice
block practice คืออะไร
block practice ก็คือการซ้อมแบบเป็นอย่างๆฝึกท่าไม่จำเป็นต้องซ้อมไปแล้วต้องเข้าเป้าอ่ะ ไม่ได้ดูผลงานแต่เป็นการซ้อมเพื่อฝึกอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนึกภาพไหม
block practice โอเค แสดงว่าเราต้องโฟกัสอย่างเดียว
โฟกัสอย่างเดียวไม่ได้โฟกัสว่าต้องเข้าใกล้หลุมนะ
สรุปโฟกัสอย่างเดียวไม่ได้สนใจผลงาน
โฟกัสอย่างเดียว ไม่ได้สนใจผลงานเพื่อได้เทคนิค
อ่าโอเค อ๋อโอเคโอเค
ให้ได้วิธีการที่ถูกต้อง อย่างเช่นโฟกัสการจับ grip โฟกัสการยืนโฟกัสอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลัก
อ๋อ
ไอ้นี่คือ block practice
อ๋อแสดงว่าเราโฟกัสในสิ่งที่เราขาดหรือว่ากำลังฝึกอยู่อ่าโอเคแล้วอีกอันนึงอะไรนะเธอ
กำลังฝึกอยู่ ถูกต้องครับ อีกอันนึงคือ mini block practice mini block practice เนี่ยก็คือเป็นการฝึกนะถ้าเมื่อกี้จาก block practice เนี่ยเอามาใช้จริงแต่เราต้องมีการประเมินผลมีการจดบันทึก
อืม อุ้ยอย่างนี้ถ้าเราซ้อมห้าสิบลูกก็ต้องจดห้าสิบลูกเลยเหรอ
ถูกต้องเพื่ออะไรเพื่อที่ออยจะได้รู้ว่าเฮ้ยในการฝึกรูปแบบเนี้ย chip and run อย่างเงี้ยเราจะประเมินอะไรได้บ้างในการเล่นลูก chip and run เราไม่ต้องไปดูเลยว่าผลงานเป็นยังไงแต่ประเมินอย่างเช่นเราฝึก
อืม อื ม
chip and run ใช่ไหมอย่างแรกก็ต้องดูก่อน Impact ดีเปล่าถ้า Impact ดีก็ติ๊กถูกไปอย่างที่ สอง ในเรื่องของ landing spot จุดตกเราดีไหมถ้าจุดตกเราดีเราก็ติ๊กถูกไปอย่างที่ สาม ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของ tempo speed คือน้ำหนักที่เราให้ดีไหม tempo จังหวะดีไหมถ้าทำได้ก็ติ๊กถูกไป
อืม แล้วเราจดเนี้ยเราก็ต้องจดเป็นอย่างๆเรื่องของ Impact อย่างเรื่อง
ครับ
speed อย่างพวกนี้เราคือจดแยกหรือว่าเป็นจดจดรวม
ครับ ก็คือเราทำตารางไว้เราอาจจะทำตารางไว้ก็ได้ครับทำตารางหนึ่งช่องก็คือเป็นในเรื่องของ Impact เราติ๊กถูกไปเลยว่าถ้าเกิดเรา
อ่า
Impact แล้วโดนกลางหน้าไม้ไม่หลังลูกไม่ top อย่างเงี้ยก็ติ๊กถูกถือว่าโอเคผ่านเราเอาง่ายๆไม่ต้องไปลงรายละเอียดเยอะเพราะบางทีนักกอล์ฟทั่วไปเวลาเขาไปฝึกแล้วไปจดเนี่ยมันต้องการอะไรที่มันง่ายที่สุดโอเคไหมอย่างที่สองก็คือช่องที่สองก็จะเป็นช่องของ
อ่า อ๋อ อ๋อ อ่าใช่
จุดตกหรือ landing spot เราอาจจะนะฮะหา
เออ
mark มาวางไว้ แล้วก็เอากระดาษสีขาวๆมาวางไว้ก็ได้
อืม
ให้จุดตกตรงจุดนั้นน่ะ ที่จริงจุดตกเนี่ยในรัศมีวงกลมเนี่ยก็ประมาณสักสองฟุต
อ๋อ
ไม่เกินสองฟุต ถือว่าเป็นจุดตกที่ดีไง
แสดงว่าเราเน้นที่จุดตกไม่ได้เน้นว่าลูกจะไปหยุดที่ไหนใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้องครับเน้นที่จุดตกอย่างที่สามก็คือ
อ่า
tempo คือจังหวะ
อ่า
คือบางคนจุดตกได้นะ
อืม
แต่ขึ้นเร็วลงเร็วมากเลย
อ่าอ่าอ่า
มันทำให้เกิดการชิปและกระแทกการเล่นและกระแทกไม่ได้จังหวะที่ดีอ่ะ
อ่าฮะ โอเคงั้นสรุปก็คือ stage ที่สองก็คือ
อ่า
mini block practice
mini block practice อืม
ถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือว่าการฝึกแบบ
อืม
จดบันทึก
การฝึกแบบจดบันทึก
เพื่อเอาไปประเมินได้ว่าเราขาดอะไร
ถูกต้องครับจากการที่เราทำ
โอเค
block practice มาแล้วด้วยนะคือเราทำท่านี้ท่านี้วิธีการนี้ถูกแล้ว
เออ อ่าฮะ
แล้วเราก็เอามาจดบันทึกเอา
แล้วอันที่สามนี่คืออะไร
random practice ฮะ
random practice
อ่า
อ่ะอธิบาย
random practice คือคำความหมายคำว่า random ก็คือหลากหลาย
ก็แบบหลากหลายอ่ะใช่
อ่าดังนั้นเอาไปใช้จริงได้หลากหลายสถานการณ์
อ่าใช่เพราะว่ากอล์ฟแต่ละครั้งตีไม่เหมือนกันไม่ใช่ที่ที่เดียวกัน
ถูกต้อง ใช่ เราอาจจะฝึกอย่างนี้ฮะปอย เอาลูกมา สาม ลูกหรือ ห้า ลูกก็ได้ เอามาวางในตำแหน่งต่างๆ หน้าเอียงมั่ง ใกล้ขอบบ้างหน้าสูงหลังต่ำมั่ง
อืม
แล้วก็เลือกหลุมในแต่ละหลุมจากตำแหน่งนี้เราจะชิปไปตรงนี้ ทีนี้จากที่เราซ้อมบล็อกมาแล้ว จากที่เราซ้อม mini block มาแล้วเราก็เอามาใช้งานจริง
อืม
เพื่อดูซิว่าเฮ้ย จากการที่เราฝึกมาสอง stage เนี่ย
เออ
เอามาใช้แล้วลูกมันเข้าไปใกล้ธงมากเปล่าเข้าไปอยู่ในระยะ
อ๋อ
สาม ฟุตหรือ ห้า ฟุตที่เราตั้งใจได้ไหม
แสดงว่า random practice เนี่ยมันวัดผลได้ปะ
วัดผลได้ วัดผลจากการที่เราฝึกว่าวิธีการเราได้ใช่ไหมจุดตกเราได้ใช่ไหม Impact เราได้ใช่ไหม Tempo ได้ใช่ไหมเราก็เอามาดูซิ เฮ้ยชิปไป เฮ้ยมันใกล้หลุมเว้ย แสดงว่าตรงเนี้ยคือเป็นการฝึกเพื่อดูผลละ
แสดงว่า แสดงว่า random practice เนี่ยเราเริ่มหวังผลแล้ว
เริ่มหวังผลแล้วฮะ
ก่อนหน้านี้สอง stage แรกคือไม่ได้หวังผล
อืม ถูกต้อง
เริ่มแต่ stage ที่สามก็คือหวังผล
หวังผลแล้ว หวังผลให้ผลงานไปดีให้ได้
ให้เหมือนของจริงที่สุดถ้าเป็นภาษาง่าย stage ที่สามก็คือเหมือนกับการฝึกจริงละ
ฝึกจริงละอย่างที่สี่บอย
โอเค โอ้ยอย่างนี้สี่นี่ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น
<laughs> competition practice
เอ้า competition นี่ถ้าเกิดว่านักกอล์ฟทั่วไปเขาไม่ได้แข่งมันจะ competition ตรงไหนอะ
ก็เราก็เป็นการฝึกเพื่อสร้างสถานการณ์จริงเพื่อให้ได้ pressure จริงๆ อย่างเช่น อย่างเช่น สมมุติเราเอาลูกมาวางไว้หนึ่งลูก เราชิปไปในระยะสักประมาณ ยี่สิบ ฟุต หนึ่งลูกของเราเนี่ยชิปไปเนี่ยเราต้องการให้ลูกมันลง
อืม
ให้ลงเลยนะระยะ ยี่สิบ ฟุตเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับดูซิเราตั้งไว้ประมาณ ห้า ลูกแล้วกัน
อ่าฮะ
หนึ่งลูกทีละลูกนะห้าลูกถ้าเกิด
อ่า
ห้า ลูกไม่มีลงเลยเริ่มใหม่
อืม
หรือเราอาจจะใน ห้า ลูกนี้ไม่ลง เราอาจจะวิ่งรอบกรีนหรือทำท่า squat คือให้ challenge ตัวเองอะ
ทำโทษตัวเองถ้าไม่ได้ตามที่ตั้งเป้าไว้
ทำโทษตัวเอง ถ้าเกิดเราซ้อมคนเดียว แต่ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟซ้อมกับเพื่อน
อ่า อ๋อใช่ใช่
หลุมละสิบบาทยี่สิบบาท
อ่า อันนี้ก็ส่วนหนึ่งอันนี้
อันนี้คือ competition practice แหละ
อ่าอ่า
ที่เขาเล่นกันอ่ะ ชิปไป เฮ้ยมาเพื่อนหลุมนี้อ่าใครใกล้กว่า
เท่าไหร่ดี
สิบ บาท ยี่สิบ บาทอ่ามันเป็นการ challenge
อ่า มันมีสร้างความกดดันนิดนึง
ใช่ มันเป็นการสร้างสถานการณ์จริง เป็น competition เป็นการแข่งขันจริงไงเพื่อให้การเป็นการฝึกสร้างสถานการณ์จริง
อ่าอ่าเออ เออ
เพื่อที่จะเอามาใช้ในสถานการณ์จริงในสนามจริงได้
อ่าอย่างเช่นแบบเออนักกอล์ฟหลายคนก็แบบไปออกรอบกับเพื่อนๆแล้วก็มีการแบบ
ครับ อืม
เล่นกัน
อืม
ในกวน
ถูกต้อง
มันก็สร้างความสนุกสนานในกวนด้วยอ่าโอเค
ถูกต้อง ถูกต้องดังนั้นการการสร้างสถานการณ์ competition คำว่า competition คือแข่งขันไง
อืม
การสร้างสถานการณ์จริงตรงนี้มันจะช่วยทำให้อะไร ช่วยทำให้สร้าง pressure ให้เรา
อืม
ในสถานการณ์จริงที่เรารู้สึกกดดัน มันก็จะคลี่คลายลงได้
อืม
โดยการ เฮ้ย เราเคยมีสถานการณ์ตรงนี้อยู่แล้วอะ
เฮ้ยน่าสนใจเธอเธองั้นเดี๋ยวยังไงดีเธอเธออธิบายให้ฉันฟังหน่อยฉันจะได้ทำตามที่เธอว่า
เออ เอาไหมเอาไหมลองไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปซ้อม block practice mini block practice random practice competition practice กัน ดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างบอย
โอเคได้ค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวไปรอกัน